อันนี้ต้นมังคุดนะครับนี่นี่หน่วยมันโอ้ยเสียดายครับพี่น้อง เมื่อวานผมได้ห้าร้อยสามสิบครับบางคนก็ได้สอง สองพันแปด สามพันครับ สองพัน ผู้ละพันสามก็มี คันได้สองเข่งมันก็ห้าร้อยแต่ว่าสามเข่งแปดร้อยนะครับพี่น้อง นี่มังคุดนี่นี่สุกแล้วครับนี่สุกแล้วนี่มังคุด นี่ครับมังคุดก็คือสุกแล้วนี่ สุกสุกแบบ มันสิมีหน่วยดำนำครับพี่น้อง นี่ก็คือ มังคุดผลเป็นสายเลือด อยู่ข้างเทิง เป็นสายเลือด นี่ครับพี่น้องมังคุด มังคุดก็คือแบบ โอ้ต้นใหญ่ครับพี่น้องมังคุด ปวดสายเลือด อันนี้มากก็หลายครับพี่น้อง มังคุดผล มังคุดสายเลือดโอ้ต้นต้นใหญ่เด้ ต้น ต้นมันต้นใหญ่ ต้นมังคุดผล ต้นมังคุดต้นใหญ่ ต้น ต้นมังคุด คือมันต้นใหญ่ใหญ่อีหลีครับ สวนนี่ โอ้ต้น กับมังคุด ตอนนี้อยู่ระยองครับระยอง เขาชะเมาระยองครับพี่น้องติดเขาเลยครับพี่น้อง ติดเขาชะเมาครับพี่น้อง แต่ว่า เขามาเก็บมังคุดพวกมาเก็บ เขามาเก็บสิบกว่าปีแล้วครับพี่น้องมาเก็บกับแถวบุรีรัมย์ครับพี่น้อง เขมรบุรีรัมย์ นำกันครับ แต่ มาเก็บช่วงนี้มาเก็บแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นเป็นมื้อหยุดครับ นี่ก็สิเป็นหน่วยโลนนะครับพี่น้องโลน อันนี้เป็น สดสดครับพี่น้อง มังคุดอืมอืม นี่ก็บ่ทันได้สุกครับ คันสุกแหน่มันก็สิเป็น เป็นสายเลือดคือเป็น อันนี้ขึ้นมานะครับพี่น้อง มังคุด พู้นก็คือต้นต้นต้นมันใหญ่เดะ สามร้อยกว่าต้นพู้นเดะ จ้ะ เราก็ แต่ว่าทางพี้ก็สิมีแหน่มังคุด โอ้ แต่ว่าต้นต้นสูงครับพี่น้องต้นสูง ต้นมังคุดต้นสูงครับพี่น้อง ต้นคือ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 ต้นมันสูงครับ แต่ว่าสามสามสามร้อยสี่ร้อยไร่ครับพี่น้อง แต่ว่าสวนนี้มีประมาณ หกร้อยไร่ครับพี่น้องมังคุด สวนนี้หกร้อยไร่ หกร้อยห้าสิบไร่ แต่ว่าทุเรียนทุเรียนบ่มีครับมี มีต้นเดียวแต่ว่าต้นน้อยน้อยบ่ได้ถ่าย ต้นมังคุดพู้น คิดว่าสูงอยู่ครับพี่น้องสูงสูงแรงครับ ต้นมังคุด ผู้ใดบ่เคยเห็นก็ จะมารับชม ต้นมังคุดเรามาเก็บเก็บซุปีครับมาทุกปี ทุกที่เราสิไปตราด ไปแถวตราดไปแถว มะขาม กะทิงครับเราเราไปเบิดครับเราไปมาเบิดแล้ว ตอนนี้คือเราชินแล้ว เราก็สิ ถ่ายไปให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่เราบ่ได้ถ่ายเบิดเบิดสวนนะครับพี่น้อง เบิดสวนนี่โอ้ยยาวถ่ายบ่เบิดครับพี่น้อง เราถ่ายให้ส่ำนี้แล้วเราก็สิไปถ่ายฝั่งนั้นครับ ฝั่งคือ เรามาไล่ ตอนนี้เรามา มังคุดครับพี่น้อง มังคุด เรามาเที่ยวมังคุด สวนก็ กำลังออกครับพี่น้องแต่ว่าอีกประมาณ เดือนกว่ากว่ามังคุดก็สิเบิดแล้ว มันกำลังเริ่มสุกสุกแรง เริ่ม เริ่มสุก สุกสุกคักคักเลยครับพี่น้อง คือมันมันมันสุกสุกคักคัก มังคุดก็คือ โอ้มันมันมันสุกเดะครับพี่น้อง สุก โอ้มันมันต้นต้นใหญ่คักแรงเดะ พู้น บู๊ย ต้น ต้นครับพู้น ต้นสูง ต้นมังคุด ทางพี้ก็ ก็สิถ่ายไปครับพี่น้องมังคุด มีต้นน้อยต้นใหญ่พู้นสายเลือด นี่ก็คือต้น มังคุดครับพี่น้อง มังคุด ต้นใหญ่เลยครับพี่น้องต้นใหญ่ โอ้มังคุด ต้น ต้นสองสามปีพู้นเดะครับกว่าสิได้ เป็นหน่วยได้ ครับ สองสามปี พอสิเป็นหน่วยได้ แต่ว่ามังคุดมันก็หลายอยู่ สวนมังคุด นี่เป็นเงาะ เงาะ สวนเงาะวัด มังคุดก็สิหลาย หลายต้นแรงครับพี่น้อง มังคุด นี่ครับ ทางดำเลยครับ นี่เราก็ ติด เราก็ โอ้ ต้นมังคุดนี่ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง มันมีสองฝั่ง สามร้อยกว่าไร่ มังคุด โอ้ เราก็ เราก็สิได้เซาถ่ายแล้วครับพี่น้อง เราก็ ตอนนี้เป็น โอ้ ต้นมังคุดนี่ หน่วยใหญ่ต้นมังคุด ต้นใหญ่ครับมังคุดครับ เบิ่งเด้อครับ โอ้ย ต้น นี่ก็คือหน่วยมังคุดครับ มังคุดคักคัก เราก็สิ มื้ออื่นมื้อ เราสิถ่ายให้เบิ่ง สวัสดีครับ มื้อใหม่เราสิถ่ายให้เบิ่ง ภาคภูมิแอนไลฟ์สวัสดีครับ